เจริญพรท่านมหาเศรษฐีผู้ฤดีผ่องผุดดังแก้วใสคุณสุนีแท้แต้ผู้มีชัยมีหัไทยคำสาปพร,ร,ระจอมไตรมาบัตรนี้ขอแจ้งข่าวความคืบหน้าว่าศาลาแก้วไกธรทำซ่อมถึงไหนขณะนี้ได้ปรับปรุงระบบไฟทำพื้นใหม่ ในห้องปฏิบัติธรรมตัวอาคารที่มีการชำรุดก็ซ่อมพุดหยุดรอยรั่วมีให้น้ำฝนผ่านช่องหลังคาแล้วก็ทำพื้นเปียกน้ำท่วมปริ่มจนไหลนองแม้ว่าการปรับปรุงยังไม่เสร็จแต่ก็เสซ็จ,จัดโครงการนำร่องโดยให้ผู้มีบุญนั้นได้จอง ได้มาลองใช้ปฏิบัติธรรมจะสุกเสาอาทิตย์แล้วสองรุ่นทั้งสองรุ่นเริ่มนั่งกันตอนตีสามส่วนรุ่นสองทานวีแกนทุกมื้อยามวันที่สามก็มารับดวงแก้วไปเป็นดวงแก้วโรสปอตสีชมพูไว้เพื่อดูตรึกระลึกถึงบุญใสว่าต้องนั่งสมาธิ ทุกวันไปดวงนี้ให้ผู้มาครั้งแรกนี้ส่วนผู้ที่มาครั้งต่อๆไปก็จะได้ดวงแก้วใสสดสีกรอบกริบบัวสีทองแสนดูดีมีเอาไว้เพื่อหน้าที่ผู้นำบุญจึงแบ่งบุญอันนี้ให้ทุกท่านที่ช่วยกันซ่อมบำรุงสนับสนุน ให้ได้มีโครงการดีได้ทำทุนขอทุกท่านจงได้บุญเยอะๆจ้ะและขอเชิญผู้มีบุญทุกๆท,ท่านมานั่งกลั่นให้ใจเราใสกันนะในสถานที่เป็นสัป,ปายะณาเขาแก้วเสด็จเพชรอารามด้วยปรารภความเพียรอย่างอุกฤษแบบชนิดตื่นมานั่งตีสาม นะภายในแก้วไก่ทมที่มีความสวยงดงามดูแล้วช่างใจสบายและเชิญชวนทานอาหารเป็นวีแกนเป็นสิ่งแทนเนื้อสัตว์ทุกพันสายแต่รสชาตินั้นอร่อยอย่างมากมายทานแล้วหายคิดถึงเนื้อสัตว์เลยนะวันอาทิตย์ก็มารับรสควอดกันนำไปกลั่นในกลางดวงกลางองพระ แล้วก็ต่อด้วยไปหล่อองค์พระบรมมพุทธเจ้าด้วยใจใสสะอาดเอ่ยฉันมาปฏิบัติธรรมนักเขาแก้วเสด็จให้ใจหยุดสำเร็จจนดวงธรรมนั้นเสด็จมานาทานที่เจ็ดให้สำเร็จหยุด